เลขเด็ดปฏิทินจีนมาอีกฉบับแล้วนะคะ ท่านไหนที่ชื่นชอบรอคอยเลขปฏิทินจีนนะคะ ช่อง สาม เอ นำมาฝากอีกแล้วนะคะ ปฏิทินจีนนี่มีหลายฉบับนะคะ บางฉบับดูแล้วเป๊ะดูแล้วปังนะคะ ให้โชคให้ลาภถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะคะ คนดวงดีดวงเฮงมามองจ้องปฏิทินเลขที่โชว์ ในวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนะคะ เขาถูกเต็มๆรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะคะ ช่อง สาม เอ เลยนำมาฝากท่านทุกงวดนะคะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ปฏิทินจีนเป็นเลขแห่งความหวังของหลายๆคนนะคะ ช่อง สาม เอ นำมาฝากแล้วนะคะ งวดนี้นะคะมีเลขอะไรบ้างฉบับนี้ให้เลข อะไรมาบ้างไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ นี่เลยนะคะ ปฏิทินจีนฉบับนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ตรงกับวันพุธที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ แรมสิบสองค่ำเดือนสิบสองนะคะ ตรงกับวันพุธนะคะ นี่เลยนะคะ เขาให้เลขที่เกี่ยวที่พันกันแบบนี้นะคะ มองปุ๊บเดียวเห็นเลยนะคะ มีเลขหก เลขสี่ เลขสองนะคะ หก สี่ สองนะคะ ท่านอาจจะมองเห็นเป็นเลขอื่นก็ได้นะคะ แต่เรามองเห็นเป็นเลขหก สี่ สองนะคะ อาจจัดชุดได้เป็นหก สี่ สี่ สอง หรือหก สองก็ได้นะคะ ชุดสามตัวอาจจะเป็นหก สี่ สอง สี่ สอง หก และสอง หก สี่ ก็ได้นะคะ นี่คือเลขเด็ดปฏิทินจีนนะคะ จะพารวยพาเฮง ก็พินิจพิเคราะห์ให้ดีนะคะ ดูดีๆ ตาดีท่านอาจจะเป๊ะรางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะคะ สวัสดีค่ะ